สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะนี่
ครับ
เรามา
จ้า
ตกอีกนะคร
จ้า
อยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะคะนี่
ับ วันที่สองแล้วนะครับฝนตกนะครับ วันเป็นวันที่สองแล
จับลุงตี้จับลุง
ว
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ
ตี
ครับ
โอ้นะคะคุณแม่ยืนนิ่งอยู่นู่นเนาะ
ตา
นู่น ไหนอะทำไมมัน อันนั้นแท้อ่ะ นี่นะคะนี่ สมุนของเรา อ่าแม่ก็กินกินอ้อยนะคะนี่ นี่เรามาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ อ่า มีขนมมาล่อคุณแม่ด้วยนะคะนี่ ไม่ได้เอามาให้คนกินนะเนี่ยเอามาให้ช้าง
รอบไปแน่
นะคะ ตอนแรกตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเนาะ
ครับ
ฝนตกไออะไรนะไฟดับค่ะ
ไปดับ
ฝนฝนตกไม่หนักแต่ลมและไฟก็ดับ
ลมลมแรงมากเลยครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอยู่ครับ ตอนที่มันตอนกำลังลมลมแรงนะครับ
อ่า ลมแรงจริงๆค่ะต้นไม้นี่โยกหมดเลย
จ้า
เออดูนะคะดูดูดูเขานั่งยอกันนะนู่น ไอ อ่าดูนู่นนะนู่นนู่นเขานั่งยอกันล้วงปากล้วงคออยู่นะคุณเขาล้วงหาของกินนะคะนู่น
จุบกันเร็วจุบเร็วจุบกันเร็ว
ตกตก
จุบเร็วจุบมาเลยจุบมาเร็วไม่ให้จับนะครับ จุบเร็วนี่ขนมอยู่นี่นี่
อ่าดูแย่งกันป้อนนะแย่งกันป้อน
เฮ้
หมดแล้ว
อ่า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 
เซ็ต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 เอาผู้ใดจะกินเอาเอา เอา <laughs> ตก
เดินกันได้ก่อน เอามา
เฮ้ยมานี่มานี่ได้ มามา
เอาก็ยังไม่เห็นคุณแม่เอา
ได้ของแล้ว
<laughs> อันนี้ก็ฝนลินลินนะคะนี่ฝนแต่ฝนไม่แรงเนาะ
ลิ้นเดียวปาก ยังยังนะเว้ย ยังยังนะเว้ยจับได้ไหม กอดก่อนมากอดกันเร็ว
บางว่าโตว่าโมจี้
จับกันเร็ว
ดูเล็กอยากอยากแสดงอ่ะ
เออ เร็วเร็ว
อันนู้น
โอ้ยมันเรื่องให้จับไปเถอะเว้ย
กิน กินกินหมดแล้วเวลาเวลาของกินหมดนะไม่ให้จับเลยนะนู่นนู่นนู่น
นี่จะกิน
ล้วงล้วงนะคะหนูล้วงล้วงอีกแล้วล้วงอีกแล้วหนูหนูล้วงล้วงอ้าจบปาก
ว้าย น้ำตากูแล้ว
เอาได้ดีๆได้ดีๆเอาล้วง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 ดูนะคะดูมือคุณแม่ล้วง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  เอ้ยคุณแม่เอ้ย
เอ้ยเอาอีกแล้วจุ๊บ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 แล้ว
ไปอยู่กันตรงนี้นะเฮ้ยแม่กำไรนึกว่ามีอะไรมาให้กินนะ
ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ
ที่เก่าเวลาเดิมมาก่อนว่า
ที่เก่าที่เก่า
เออ มานั่งหยอกกันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ว่าจะ
หลังหลังจากหลังจากฝนตกนะครับ
ค่ะ
หลังจากหลังจากฝนตกลมแรงมากนะครับนี่
ฝนฝนไม่ฝนไม่แรงเนาะ
ฝนก็ตก ครับ
เนี่ยฝน ไม่พอเปียกเลยค่ะนี่ นี่นะคะ หลังจากที่ฝนตกไปแล้ว แต่
แต่
ลมแรงมาก
ลมแรงนะครับลมแรง
ไม่นาน
ลมแรงนะคะเนี่ย ดูดูดู
ลมแรงแล้ว
อ่าเอาล้วงล้วงล้วงโอ้ยฟาดหัวหัวควานซะเนาะ
มาพี่โอ้ยเนาะ
ไปชมบรรยากาศนะโนนโนนเขามานั่งทำอะไรกันนะโนน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเนาะ
ครับ
ลมแรงเสียงฟ้าฟ้ามีฟ้าแลบนี่ด้วยเนาะนิดนึงเนาะ
มีฟ้าแล้วฟ้าร้อง
แล้วก็ไฟก็ดับไปเลยแต่ว่าตกแรงไหมตกไม่แรงค่ะตกไม่ไม่ไม่พอไอ พอมีน้ำขังหรอกอะไรอยากออกแล้วเหรอออกมา เอามาแล้วคุณแม่เร็ว
ไปก็ไม่กล้าไป
อนึกว่าควานตัวเล็กมีขนมนะคะนี่เขามีถุงหิ้ว <laughs> แม่กำไรตามถุงหิ้วนะคะนึกว่ามีขนม <laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ถุงหิ้วอยู่นู่น
ซ่อนไปแล้ว
มามาแล้วนะแม่
ขนมฉันซ่อนไปแล้ว
โอ้โหคุณแม่ออกมารับบรรยากาศแล้วนะคะเนี่ยหลังฝนตกนะคะเนี่ย
กินกล้วยบดชีดีกว่า
เออ ฝนลินๆนะคะเนี่ย <coughs>
อันนี้เป็นวันที่สองของเรานะครับนี่
อ่ามาเร็วนะคะตอนแรก ทำอะไรนะพ่อควานตอนแรก ตอนแรกตั้งร้านเนาะ
ครับ
กำลังจะตั้งร้านเลยลมมารีบเก็บนะคะมาเอาคุณแม่ก่อน
โอ้เป็นวันที่สองอันนี้อันนี้แรงกว่าวันแรกอีกนะครับลมครับ
อ่า โอ้นี่ลมแรงจริงๆค่ะยอมรับแบบฝุ่นนี่คลุ้งเลย
ได้ไปแล้วนะ ได้ไปแล้ว
แบ่งเอาละแบ่งเอา
ปะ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 
แหมคุณแม่นึกว่าในถุงมีขนมได้นั่น ไปเอาถุงนั้นมาแบ่งใส่วะ
โอ้ยมาอีกแล้วเด้อ
เออ โอ้ยมืดมาอีกแล้วนะนู่น ลมมาอีกแล้วเนาะ นู่นดำๆนู่นนะนู่นนู่นมาอีกแล้วนู่น แต่ไม่รู้ว่าจะถึงเราไหม
ไหนครับ
นู่นไม่รู้ว่าจะถึงเราไหม โอ้ยคุณแม่ดิ้นแล้วคุณแม่ดิ้นแล้วอยากกินขนม โอ้โห
ขนม
แม่เอ้ยระวังบ้านออกมาด้วยนะนู่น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 
จะกินแล้ว
คุณแม่อยากกินขนมคุณแม่เริ่มดื้อแล้วนะคะเนี่ย เมื่อก่อนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนี้รู้จักดื้อแล้วนะคะเนี่ยเอ
ไปเอาไปไว้เอาไปไว้เอาไป้ไว้
ยคุณแม่เอ้ยคุณแม่เออเตะขาหลัง เตะขาหลังให้ดูก่อน เตะเป็นไหม เตะไม่เป็นไม่ให้กินนะ อ่ะล้วงล้วงล้วงนู่นนะคะนู่นคนนู้นได้อะไรมากินก็ไม่รู้หนูนึกว่าได้ขนมนะคะนู่น ล้วงล้วงใหญ่เลยแม่กำไรดูดูทำหน้าโอ้ยมีอะไรมากินเนาะไม่แบ่งเลย นะกุ้งติ้งกุ้งติ้งได้ยินแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูพัดแล้วหูพัดเอาเอามาเอามาเอามาให้จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บกันเร็วจุ๊บกัน
จุบเร็ว
จุ๊บกัน
จุบเร็ว
จุ๊บกันจุ๊บกัน
จุบสูงกันนี่สูงกันนี่จุบไปไป
จุ๊บกันจุ๊บสูงๆอ่าไม่จุ๊บไม่ให้กินนะ
จุบจุบ จุบเร็ว
จุ๊บก่อน
จุบเร็ว
<laughs> จับจับมือควานนี้นะ <laughs> อ่ะจุ๊บก่อนเร็วๆจุ๊บก่อนเออเร็วๆเร็วๆจุ๊บก่อนเร็วๆเอาประควานเอียงไปทางนู้นหน่อยอ่าเอออ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว
จุบเร็วจับมือกันเร็ว
จุ๊บก่อนสอนให้จุ๊บก่อนเร็วๆ
มาเร็วมาเร็วจุบจุบมาเร็วมือมาเร็วมือมาเร็ว
ไม่จุ๊บเนี่ยไม่ไม่ได้กินนะไม่ไม่กำไรจุ๊บก่อนเร็วๆจุ๊บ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 สูงๆ
ไม่ให้จับมือนะครับ
<laughs> เราไม่ให้จับมือนะไม่รู้ว่าเป็นไร
หวง หวงมือมากนะครับนี่
ดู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 ปัดมือหนีนะ
อ่าให้กินให้กินให้กิน
อ่ะจุ๊บเองวะจับมือจุ๊บเร็วๆเลยเร็วๆเลย <laughs> ไม่ทันอีก
อ่ะสูงอ่ะ
อ่าอ่าอ่ะปากสูงๆเร็วสูงโอ้ยดูมือดูมือกลัวไม่ได้กินนะกลัวโดนหลอกกลัวโดนหลอก <laughs>
สูง
เอ้ยกลัวโดนหลอกนะเนอะกลัวโดนหลอก
สูงเร็ว สูง สูงขึ้นอ่ะสูง สูงมานี่สูง
อ๋อสูงมากเลยสูงมากเลย <laughs> โอ้โหดังด้วยดังด้วยเอออย่าไปเล่นน้ำนั่นนั่นนั่นออกมาไม่ต้องไปคูด
อ่ะอ่ะสูงเร็วอ่ะปากสูง อ่ะสูงเบาทำไมสูง สูง เออ
จับตรงนี้ไปจับตรงนี้ไป
ขนมหวานขนมหวาน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอาขนมมาใส่ของแก้มไหม
อ่ะจุ๊บเลย
เอาขนมมาใส่ของแก้มเออเออ
จุ๊บเลย
จุ๊บใส่แก้มใส่แก้มแล้วยกคืน <laughs> ดูแล้วตัว
จุ๊บเลย
จุ๊บก่อนเร็วเอาถอยห่างๆเอาจุ๊บเอาอันนี้เอาใส่เอาจุ๊บถอยห่างๆใส่เอาใส่
จุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บผิดจุ๊บผิด
<laughs> นี่นี่เอาใส่มาจะสิเวลานั้นต้องกระดึงออกจะสิเวลามือมันสิมาหอนต้องกระดึงออกบัว
อะไรอะไรอะไร อะไร
ไม่กินนะ
ไม่กินนะอิ่มแล้วเอ
จุ๊บ เออ
อเอาให้กินให้กินให้กินให้ให้ให้แล้วให้แล้วเออเอาใหม่สิเอาใหม่สิให้ใหม่สิ
อะไรอ่ะ
จะทำได้อีกไหมเนาะ
เออ แต่งตากันด้วยนี่ เอาไหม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 
จิ้มจุ๊บกับจุ๊บแรงบอจิ้มมาลูกตาไม่กำไร
โอ้
โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เอาไหมเร็ว มาเอามาเอา
จุ๊บก่อน
เอาไหมจุ๊บเร็ว
จุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บ นี่นี่นี่ฮัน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 นี่
อ่ะจุ๊บ
เออ
มีการจุ๊บแล้วลูกคำลงมาข้างล่าง เอ้ยคุณแม่นี่ก็ได้
ตัง ตัง
โอ้ยเสียงมาอีกแล้วนะคะนู่นเสียงมาอีกแล้ว
ว่า ต้องหักอะไรเด้อ ต้องหักต้องหักอะไรแล้ว
ลมเริ่มมาอีกแล้วนะคะ เอาเมื่อกี้มันมันมืดๆเนาะมันเริ่มจางอีกแล้วเนาะ
ครับ
ฝนไม่แรงแต่ลมแรงเกินเนาะ
ก่อนเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อ
กอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน กอดก่อนกอดก่อน
ก่อนก่อน ก่อนเด้อก่อนเด้อ เอา
อ๋อ
เอาก่อนเด้อ
โอ้ วันนี้ เห็ดออกแล้ว
เห็ดออกแล้ว
เห็ดออกแล้ว <laughs> ไปแล้วหนูคุณแม่รู้ว่าไม่มีอะไรกินไปแล้วนะหนู
ไปแล้ว
ออกแล้ว
เอ้ยจุ๊บเป็นด้วยจุ๊บเป็นด้วยเอาจุ๊บก่อนนี่นี่นี่เอา
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไปมา เร็ว
ลองลองมั้งลองมั้งลองแบบไม่มีขนมซิจะทำไหมเอาลองเลย
จุ๊บเร็ว จุ๊บเร็ว จุ๊บเร็วจุ๊บเร็ว จุ๊บเร็ว
เอาเอาอย่างเนาะเอาอ้อยเอาอย่างนี่หล่อมั้งเฮ็ดทำทำคือขนมไหม <coughs> คันหนี
พ่อแล้ววะพาพาพ่อพ่อพ่อแล้วพ่อแล้ววะ
อ่ะพ่อกับพ่ออ่ะ อ่าเราก็ขอจบคลิปไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะจบคลิปเนาะพูดผิดอ่า
ครับขอบคุณครับ
ขออภัยค่ะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับขอขอบคุณครับ
นู่น มีคนแย่งซีน <laughs> มีคนแย่งซีน